อ่าก็สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับ ก็ ในวิชางานเครื่องรางรถยนต์นะครับ เราก็มา เข้าสู่หน่วยที่แปดนะครับ ก็ จะเป็น ระบบกลไกบังคับเลี้ยวของรถยนต์นะครับ ก็เราจะมารู้นะครับ เกี่ยวกับว่ามัน มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มันทำหน้าที่อะไรบ้าง มันเกี่ยวกับพวกกระปุกพวงมาลัย แกนพวงมาลัย เกี่ยวกับ เฟืองสะพานพวกนี้นะครับ เฟืองขับนะครับ ก็เริ่มเนื้อหากันเลยนะครับ ก็ระบบกลไกบังคับเลี้ยวเนี่ยก็ หน้าที่สำคัญของระบบกลไกบังคับเลี้ยวก็คือระบบนะครับ บังคับเลี้ยวนะครับ แบบกลไกนะครับทำหน้าที่ควบคุมนะครับ การบังคับเลี้ยวนะครับ ของนะครับ รถยนต์นะครับ ก็เลี้ยวไปในทิศทางตามที่เราต้องการนะครับ โดยนะครับ โดยทำหน้าที่ควบคู่สัมพันธ์กับระบบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับบังคับเลี้ยวนะครับ เราเลี้ยวทีนึง มันจะ ไปสัมพันธ์กับระบบรองรับ ระบบส่งกำลัง ระบบเบรกนะครับ และก็ช่วยในการให้ผู้ขับนะครับ เชื่อมั่นนะครับ ในทุกๆย่านความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ก็ ระบบบังคับเลี้ยวเนี่ยจะมี ลักษณะดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ มีความคล่องตัวได้ดีนะครับ บังคับ การเลี้ยวนะครับ ทั้งในที่แคบและคดเคี้ยวนะครับ เราจะรู้ว่า ถ้าเราหัดขับรถใหม่ๆนี่การบังคับพวงมาลัยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้มันตรงนะครับ กับถนนนะครับ ก็ต่อมาเหมาะสม ในการบังคับเลี้ยวก็คือจุดมุ่งหมายสำคัญ ของระบบบังคับเลี้ยวนี่ก็คือให้มันเลี้ยวได้สะดวกสบายนะครับ ขณะที่ รถนะครับ มีความเร็วต่ำพวงมาลัยมันจะหนักและเมื่อเบาขึ้น รถถ้าเราอยากได้ความเร็ว สูงขึ้นพวงมาลัยมันก็เบาขึ้นนะครับ ต่อมาการคืนกลับของพวงมาลัยขณะเลี้ยวนะครับ ก็ต้องการทำอย่างได้คล่องตัวอย่างสม่ำเสมอ ต่อมา รับถ่ายทอดน้ำหนักจาก อาการเต้นจากพื้นถนนนะครับ ได้เล็กน้อยนะครับ ก็พื้นที่ขรุขระนะครับ จะต้อง อ่ามีผลกระทบเกี่ยวกับบังคับเลี้ยวนะครับ สุดท้ายก็คือการสูญเสียนะครับ การควบคุมนะครับ และการส่งกำลังของพวงมาลัยนะครับ จะต้องมีน้อยนะครับ ในระบบของมันนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวเนี่ยของรถยนต์มันได้พัฒนานะครับ ได้พัฒนามานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ เพื่อให้การบังคับเลี้ยวนะครับ ของ ล้อหน้านะครับเป็นไปด้วยอย่างสะดวกนิ่มนวลนะครับ แบ่งเป็นวิธี การบังคับเลี้ยวดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ ระบบจุดหมุน จุดเดียวนะครับ ต่อมามันเป็นยังไงระบบจุดหมุนจุดเดียว ปกติรถยนต์ จะมีเพียงสี่ล้อ นะครับ จุดหมุนนะครับของแผ่นล้อเหล็กกลมๆขนาดใหญ่รองรับอยู่ อยู่ที่อ่า อ่าเขาเรียกว่า ห้านะครับอยู่ที่ห้าบริเวณกึ่งกลางของเพลาล้อนี่ ของสลักใหญ่ มันจะเป็นจุดหมุนนะครับ ของการเลี้ยวนะครับ โดยแผ่นเหล็กกลมๆขนาดใหญ่เขาเรียกว่าไฟวินเพื่อรองรับความฝืดนะครับ ข้อข้อเสียของมันวิธีการบังคับเลี้ยวคือ ล้อและเพลาเคลื่อนที่ไปนะครับ ด้วยน้ำหนักนะครับ ให้มีน้ำหนักมากนะครับ และรถจะเสียอาการทรงตัวนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการบังคับเลี้ยวแบบนี้ไม่เหมาะสมกับรถพ่วงนะครับ ตัวแรกคือระบบจุดหมุนจุดเดียวสองแบบ อัค เคอร์แมนหรือมันเป็นแบบหมุนสองจุดนะครับ เป็นยังไง ระบบหมุนสองจุดก็คือทำงานในระบบบังคับเลี้ยวแบบ ที่ใช้รองรับน้ำหนักแบบคานแข็งโดยปลายด้านทั้งสองด้านนี่ของคานจะมีจุดหมุนสองจุดโดย นะครับ หมุน ลักษณะนะครับล้อนะครับ ชุดแกนล้อหน้านะครับ ด้าน ในจะเจาะรูสวมสลักอยู่นะครับ เข้ากับคานชุดอีกชุดปลายหนึ่งของแกนล้อหน้าจะสวมใส่อยู่กับล้อรถนะครับ ก็เขาเรียกว่า จุดหมุนสองจุดนะครับ ต่อมา จะเป็นแบบก้านต่อบังคับเลี้ยว ตัวนี้คือชิ้นส่วนต่างๆที่ถ่ายเท นะครับถ่ายเทถ่ายทอดการเคลื่อนที่การบังคับเลี้ยวจะประกอบไปด้วย ข้อต่อแขนเลี้ยวต่างๆ โดยได้รับการถ่ายเทนะครับกำลังจากกระปุกพวงมาลัยนะครับ จากการเคลื่อนที่ไปยังล้อหน้าและล้อซ้ายขวา นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแยกออกมา จะเป็นก้านต่อแบบบังคับเลี้ยวอิสระและแบบคานแข็งนะครับ ในส่วนส่วนประกอบของการบังคับเลี้ยวนะครับ ส่วนประกอบหรือกลไกของการบังคับเลี้ยว อันแรกก็คือ ขาไก่ นะครับเขาเรียกว่าขาไก่ มีไหม อันนี้ขั้นตอนการถอด ขาไก่นี่มันคือตัวที่ ส่งถ่ายแรงเคลื่อนที่ นะครับ ส่งถ่ายแรงเคลื่อนที่นะครับไป ไปยังกระปุกพวงมาลัยและไปยังคันชัก นะครับคันชักขาไก่จะมีรูปลักษณะปลาย ด้านใหญ่เป็น taper นะครับ และอีกปลายด้านหนึ่งจะเจาะเป็นซอซอร่องนะครับ ติดกับเพลาหรือว่ากระปุกพวงมาลัยนะครับ ตัวแรกตัวแรกตัวที่สอง แกนบังคับ แกนบังคับเลี้ยวเป็นยังไง แกนบังคับเลี้ยวก็จะเป็นแกนที่ยึดติดกับ กับข้อบังคับเลี้ยวทำหน้าที่ส่ง ถ่ายการ เคลื่อนที่นะครับของคันส่งนะครับไปยังล้อหน้า โดยผ่านทางแกนบังคับเลี้ยวนะครับ อันอันนี้แขนนะครับต่อมาแกนบังคับเลี้ยวนะครับเมื่อกี้แขนนะครับต่อมาแกนบังคับเลี้ยวจะเป็น ตัวรองรับนะครับภาระงานนะครับที่อยู่กับล้อนะครับนอกจากนั้นแกนบังคับเลี้ยวเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเพลาหมุนนะครับซึ่งจะถูกบังคับให้หมุน ในเคลื่อนที่ไปมาของลูกหมากหรือสลักนะครับ ต่อมา คันชักคันชักก็คือ แขนต่อหรือระหว่างกระปุกพวงมาลัยนะครับ ก็ กับแขนบังคับเลี้ยวนี่รถที่สามารถ ใช้นะครับระบบรองรับน้ำหนักแบบคานแข็งนะครับมักจะใช้แบบคันชักนะครับคันชักจะทำเป็นท่อนะครับปลายหนึ่งติดกับสลักและ ส่วนสปริงนั้นนะครับจะใช้ แบบใส่แบบ สปริงกันสั่นสะเทือนนะครับสลักกลมจะทำหน้าที่นะครับเป็นลูกหมากนะครับต่อและ เขาเรียกว่าต่อเข้าไปกับ ขาไก่นะครับของพวงมาลัยนะครับซึ่ง จะ ส่งแรงนะครับเคลื่อนที่ไปยังขาไก่หรือคันชักครับคันส่งนะครับต่อมาคันส่งทำหน้าที่อะไรคันส่งจะ อยู่ด้านหลังหรือด้านหน้าของเพลาหน้านะครับ ก็คันส่งจะ ทำด้วยเหล็กกรวงนะครับคันส่งจะทำด้วยเหล็กกรวงโดยปลายทั้งสองด้านจะทำเป็นเกลียวนะครับมักจะ เป็นเกลียวนะครับซ้ายข้างหนึ่งขวาข้างหนึ่งนะครับเกลียวนี้นะครับจะสวมกับลูกหมากไว้นะครับ และมีการยึดนะครับ การคายไว้นะครับตัวนี้ครับหรืออาจจะเป็นน็อตล็อกไว้นะครับ ตัวคันส่งนะครับ ที่มันหลุดบ่อยๆนี่ ลูกหมากหลุดบ่อยๆนี่ก็คือตรงนี้แหละครับที่มันมีลูกหมากคันส่งอยู่ เวลามันหลุดออกจากแบบ เขาเรียกว่าลูกหมากมันหลุดหน่อย ที่รถมัน ยุบลงเลยต่อมา ลูกหมาก จะเป็นส่วนของปลายนะครับ ส่วนของปลายของคันส่งจะมีลูกหมากเป็นกลมๆติดอยู่ในแกนบังคับเลี้ยวนะครับเช่น ก้านต่อซึ่งจะหมุนนะครับและเต้นได้นะครับจุดหมุนจึงทำเป็น รูปทรงโดย มีสลักยึดติดกับชิ้นส่วนนะครับของลูกหมากนะครับมันจะมีเบ้าอยู่นะครับ ก็ เวลา ประกอบก็อัดจระบีเข้าไปด้วยนะเพื่อจะได้ เป็นหล่อลื่นนะครับข้างในเบ้าของมันนะครับ ต่อมาจะเป็นแขนประคอง แขนประคองเนี่ย หรือแขนพานะครับ ก็เป็นตัวบังคับเลี้ยวในการเคลื่อนที่นะครับ ของแขนบังคับเลี้ยวนะครับซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ใช้ระบบบังคับเลี้ยวแบบสี่เหลี่ยมด้านขนานซึ่งเป็นแบบที่ใช้กันมากที่สุดนะครับ ของชุดประคองนะครับ โครงสร้างต่อมาโครงสร้าง โครงสร้างของกระปุกพวงมาลัยนะครับ โครงสร้างของกระปุกพวงมาลัยคืออะไร ก็ จะเป็น กระปุกพวงมาลัยนี่โดยทั่วไปออกแบบไว้หลายชนิดนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับรถชนิดนั้นๆนะครับ ใน การทำงาน ร่วมกับกลไกนะครับ ก้านต่ออาจจะเป็นกระปุกพวงมาลัยที่จัดขึ้นใน ก็คือ มันจะแบ่งออกได้ดังนี้หนึ่งหนึ่ง ลดรอบการหมุนของพวงมาลัยนะครับสองเปลี่ยนแปลงการหมุนสาม ช่วยผ่อนแรงในการบังคับเลี้ยวนะครับสี่ลดสั่นการสั่นสะเทือนนะครับ กลไก ในโครงสร้างของพวงมาลัยมันก็จะมีหนึ่งพวงมาลัยขายึดแกนพวงมาลัยแกนพวงมาลัย หน้าแปลน ของพวงมาลัยนะครับ ยางข้อต่อนะครับ แล้วก็จะเป็นกระปุกเกียร์พวงมาลัยนะครับแขนพวงมาลัยพวกนี้ครับคันชัก คันส่งของตัวกลางนะครับ แขนดึงพวกนี้นะครับ จะเป็นโครงสร้างของพวงมาลัยนะครับ ก็ มี ก็จะมีพวกเรือนกระปุกพวงมาลัยแกนพวงมาลัยเพลาขวางขาไกนะครับ แบบของพวงมาลัยมันก็จะมีแบบเฟืองตัวหนอนและลูกกลิ้ง สองแบบเฟืองตัวหนอนแบบ sector นะครับ สามแบบเลี้ยวและอีเวอร์สี่แบบเฟืองสะพานนะครับห้าแบบลูกปืนหมุนเวียนนะครับ ก็ มันจะมีห้าหลักๆส่วนใหญ่แบบประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็นแกนแกนพวงมาลัยก็คือมันจะมีลักษณะแบบกลมเป็นซี่นะครับของพวงมาลัยนะครับโดยจะยึดติดกับส่วนนะครับไว้ที่ปลายตรงกลางของเพลานะครับเป็นร่องไว้สำหรับ ร่องแกนพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ จะมีแกนพวงมาลัย ที่ใช้กับรถโดยทั่วไปก็มีดังนี้หนึ่ง แบบ ใช้ข้อต่ออ่อนสองแบบใช้สองท่อนสามเป็นแบบตะแกรง สี่แบบท่อนะครับและแบบลูกปืนปลอกพวงมาลัยนะครับ ใน ในการตรวจซ่อมนะครับตรวจซ่อมนะครับของระบบพวงมาลัยก็คือ พวงมาลัยถ้ามีระยะฟรีมากเกินไปนะครับในการบังคับเลี้ยวนะครับในการบังคับเลี้ยวก็จะไม่สะดวกนะครับต่อ เขาเรียกว่าจะทำได้ไม่สะดวกถ้ามันฟรีเกินไปเวลาเราขับไปอย่างนี้เราก็จะได้เลี้ยงพวงมาลัยบ่อยนะครับบางทีมันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ก็ปกติพวงมาลัยนั้นจะมีระยะฟรี ประมาณสามสิบมิลลิเมตรนะครับ การตรวจสอบได้โดยการหมุนซ้ายและขวาหมุนดู อย่าไปบิดนะครับหมุนดูปุ๊บ มันต้องประมาณสามสิบมิลนะครับ โยกดูนะครับ ก็โดย ทำให้ล้อหมุนนะครับ ตามระยะฟรีนะครับ นี้เขาเรียกว่าระยะพวงมาลัยฟรีนะครับ และในการ ตรวจสอบคันเขาเรียกว่าการคอน ของคันส่งหรือการต่อให้ สามารถยกแม่แรงขึ้น แล้วก็เอาเอามือซ้ายกับขวาจับล้อไว้ โยกดูซ้ายขวาว่ามันมี การคอนไหมสึกล้อไหมนะครับ โยกได้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือไปข้างรถโยกหน้า ข้างรถจะมีล้อนะโยกซ้ายขวา บนล่างบนล่างสลับกันว่ามันจะคอนไหมประมาณนี้นะครับ ในการ ถอดประกอบชุดก้านต่อ ต่อมานะครับ ชุดก้านต่อบังคับเลี้ยวก็คือให้ทำเครื่องหมายไว้นะครับ เราจะถอดออกทำเครื่องหมายขาไก่ไว้ก่อนที่จะถอดนะเพื่อป้องกันการประกอบผิดตำแหน่งนะครับสองนะครับใช้เครื่องมือพิเศษดูดขาไก่ออกมานะครับ ก็ จะคลายน็อตก่อนแล้วก็ดูดออกมานะครับ ต่อมา ในการถอดขาไก่ เราจะต้องดูด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเราจะต้องเอาเครื่องมาดูดแต่ ถ้าไม่มีเครื่องดูด ก็จะใช้ ค้อนนี่แหละครับค้อนแก่นๆนี่แหละครับเคาะ เคาะตีนะครับตีตีตีจนให้มันหลุดออกมาครับ เพราะว่าอู่บางอู่ที่ครูเคยไปทำเขาไม่มีเครื่องดูดนะครับ ก็ใช้การเคาะนี่แหละครับเคาะเคาะจนมันหลุดออกนะครับ ต่อมาถอดคันส่งพร้อมกับลูกหมาก คัน ลูกหมากคันส่งออกจากแขนบังคับเลี้ยวก็ตามภาพนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษดูดเหมือนกัน นะครับดูดแล้วประคองดึงออกนะครับ ต่อมาขั้นตอนการตรวจสอบก้านตรวจสอบก้านว่ามัน ผิดเพี้ยนไหมที่ปลายสะพานมันมีอะไร เขาเรียกว่า มันมีแบบ จระบีมัน หมดไหมมันสึกล้อไหมดูนะครับให้ดูนะครับว่ามันคดไหมนะครับ ดูที่ลูกหมาก โยกดูมันฝืดไหมถ้าฝืดก็อัดจระบีเข้าไปนะครับ เนี่ยตรวจสอบของลูกหมากดูสปริงด้านล่างดูแกน แกนยางกันฝุ่นขาดไหมยางกันฝุ่นขาดมันก็จะทำให้ฝุ่นเข้าเข้าไปในเบ้า รองรับถ้าเบ้า ถ้าเบ้ามันมีฝุ่นมันก็จะทำให้ มัน สึกล้ออาจจะหลุดได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัว เขาเรียกว่าจระบีมันแห้งนะครับเสร็จแล้วมันต้องเปลี่ยนนะครับสมมุติว่าเปลี่ยนแล้วเราต้องอัดจระบีเข้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคในการตรวจสอบก็ที่ครูพูดมานะครับด้านล่างนี่ก็ตรวจสอบการคอนเหมือนกันนะครับแบบเดียวกันนะครับ ตรวจสอบการคอนและเวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติ ตามขั้นตอนเวลาประกอบก็ตามขั้นย้อนกลับขั้นตอนเดิมนะครับ ก็